สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านครับ ในเช้าวันนี้นะครับก็เป็นเช้าวันที่ อาทิตย์นะครับที่ 17 นะครับเดือนมกราคมนะครับ 2564 นะครับ 2021 พี่น้องครับวันนี้ เราจะมาดูพระวจนะของพระเจ้านะครับ วันนี้จะเริ่มต้นนะครับให้พี่น้องนะครับมีแนวความคิด แล้วก็หลักการ แล้วก็ ตีความหมาย เพื่อพี่น้องสามารถที่จะกินอาหารเอง เพื่อพี่น้องสามารถที่จะ อ่านพระคัมภีร์นะครับด้วยตัวเองนะครับ จะสอนแค่วิธีจับปลานะครับแล้วก็พี่น้องต้องจับปลาด้วยตัวเอง วันนี้ เราจะมาดูนะครับว่าการที่เราอ่านพระคัมภีร์ตีความหมายเองนะครับ แล้วก็เรานำมาประยุกต์ใช้ในชีวิตของตัวเองได้อย่างไร นะครับ ก็มีเขาเรียกว่า พอพาน4ตัวนะครับ พอพานตัวแรกนะครับก็คือเลือกพระคัมภีร์มา1เรื่อง1ตอน นะครับที่เราจะอ่าน 2ให้เราพิจารณาสังเกต นะครับว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไรทำไม และ คำที่สำคัญการกระทำที่ดีกับไม่ดี นะครับ แล้วก็สิ่งที่3ก็คือพระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ เราได้รับบทเรียนเราได้เห็นพระพรวันนี้เราจะนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตของเราอย่างไร แล้วก็อย่างที่4นะครับพึ่งพาอธิษฐาน นะครับตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าที่เราได้เรียนในวันนี้ ยอมจำนนต่อพระเจ้า นะครับให้พระเจ้าทรงนำชีวิตของเราอย่างไรนะครับพอพาน4ตัวนะครับ พอพานตัวแรกพระคัมภีร์ที่เราเลือกมาในวันนี้นะครับคือพระคัมภีร์ยากอบบทที่1ข้อ1ถึง11นะครับ ได้บอกไว้อย่างนี้นะครับ จากยากอบผู้รับใช้ของพระเจ้าและของพระเยซูคริสต์เจ้าถึงคน12เผ่าที่กระจัดกระจายอยู่นั้น ดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีเพราะท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคง และจงให้ความมั่นคงไปนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์ เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนที่ดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลยถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้โปรดประทานแก่คนทั้งปวงด้วยใจกรุณาและมิได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นก็จะได้ รับสิ่งที่ทูลขอ แต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลยเพราะว่าผู้ที่สงสัยก็เป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งลมพัดซัดไปมาผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลยเขาเป็นคนสองใจ ไม่มั่นคงในบรรดาทางที่ตนประพฤตินั้น ให้พี่น้องที่ต่ำต้อยโอ้อวดในการที่พระเจ้าทรงเชิดชูเขาและคนมั่งมีก็จงโอ้อวดเมื่อตกต่ำลงเพราะว่าเขาต้องล่วงหลับไปดุจดอกหญ้า เพราะเมื่อตะวันขึ้นความร้อนอันแรงกล้าก็จะกระทำให้หญ้าเหี่ยวแห้งไป ดอกหญ้าก็ร่วงหล่นและความงามของมันก็สูญสิ้นไปคนมั่งมีก็จะเสื่อมสูญไปกลางคันเช่นกัน พี่น้องครับ ให้เรามาดูพอพานตัวที่สองนะครับก็คือพิจารณาสังเกต ที่นี่มีใครบ้าง นะครับ ก็คือ มียากอบยากอบนี่คือใครครับยากอบนี่คือน้องขององค์พระเยซูคริสต์ นะครับไม่ใช่ยากอบที่เป็นสาวกนะครับเพราะว่ายากอบที่เป็นสาวกนั้น ถูกเฮโรดฆ่านะครับในกิจการบทที่12แล้วก็ ยากอบนะครับเขียนไปถึงใคร นะครับ ก็คือถึงคน12เผ่าที่กระจัดกระจายอยู่นั้น ก็เน้นไปที่ชนชาติอิสราเอลเป็นส่วนใหญ่ นะครับพี่น้องชนชาตินะครับที่ถูกข่มเหงจาก ความเชื่อในพระเยซูนะครับอาจจะเกี่ยวเนื่องเริ่มต้นตั้งแต่ ในกิจการบทที่8นะครับที่เขาถูก ข่มเหงแล้วก็ในสมัย เปาโลนะครับกิจการบทที่9เพราะฉะนั้นการข่มเหงที่กระจัดกระจายไปนั้นนะครับทำให้พวกเขาต้อง มีคำถามว่าทำไมต้องเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น และถ้าเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้น มันคืออะไร นะครับเพราะฉะนั้น ให้เราพิจารณาสังเกตนะครับ สิ่งที่สองก็คือ เกิด เรื่องอะไรประเด็นอะไรที่นี่นะครับประเด็นก็คือยากอบต้องการที่จะ หนุนใจเวลาที่เขาพบกับปัญหาการถูกทดสอบการถูกทดลองนะครับที่เกิดขึ้นกับชีวิตนั้น นะครับ เพราะว่า เราสังเกตดูก็คือ ที่นี่นะครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือเขาถูกทดสอบทดลอง แล้ว เขากลับ คิดลบ มองในแง่ลบจึงท้อถอยนะครับเพราะฉะนั้น ยากอบนะครับจึงหนุนใจเขา ให้รู้ว่าการทดลองนั้นเป็นพระพร ไม่ใช่ เป็นปัญหาหรือเป็นสิ่งที่เราจะต้องท้อถอย และยากอบนะครับก็ได้ให้เหตุผลว่าการทดลองนั้นมีประโยชน์ยังไงการทดลองนั้นดียังไงความทุกข์ยากลำบากนั้นมันเป็น ประโยชน์มหาศาลอย่างไร นะครับในข้อที่2บอกว่าดูก่อนพี่น้องของข้าพเจ้าเมื่อท่านทั้งหลายประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆก็จงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีเพราะว่า ท่านทั้งหลายรู้ว่าการทดลองความเชื่อของท่านนั้นทำให้ท่าน หนักแน่นมั่นคงนะครับทำให้เกิดความหนักแน่นมั่นคงและจงให้ความมั่นคงนั้นบรรลุผลอันสมบูรณ์เพื่อท่านทั้งหลายจะได้เป็นคนดีพร้อมมีคุณสมบัติครบถ้วนไม่มีสิ่งใดบกพร่องเลย ยากอบนะครับ ทำให้เราเห็นว่าการทดลองนั้นนะครับทำให้เราเติบโตทำให้เราเข้มแข็งทำให้เรามีชีวิตที่บริสุทธิ์ทำให้เรา มีความเชื่อที่ ชัดเจนกับพระเจ้า มีความเชื่อที่ถูกต้องกับพระเจ้าและทำให้มีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้ นะครับนี่คือสิ่งที่ เรากำลังสังเกตนะครับแล้วก็พิจารณา หลังจากนั้นเมื่อเรา นะครับ ถูกทดสอบถูกทดลอง สิ่งที่เราจะต้องมีก็คือสติปัญญาเราจะทำไงครับเมื่อถูกทดลองแล้วในข้อที่5ถึงข้อที่8นั้นบอกว่าถ้าผู้ใดในพวกท่านขาดสติปัญญาก็ให้ผู้นั้นทูลขอจากพระเจ้าผู้ทรงโปรดประทานให้แก่คนทั้งปวงด้วยพระกรุณาที่ไม่ได้ทรงตำหนิแล้วผู้นั้นก็จะได้รับสิ่งที่ทูลขอแต่จงให้ผู้นั้นทูลขอด้วยความเชื่ออย่าสงสัยเลยเพราะว่าผู้ที่สงสัยนั้นเป็นเหมือนคลื่นในทะเลซึ่งถูกลมพัดซัดไปมาผู้นั้นจงอย่าคิดว่าจะได้รับสิ่งใดจากพระเจ้าเลยเขาเป็นคนสองใจไม่มั่นคงในบรรดาทางที่ตนประพฤตินั้น เวลาเราประสบความทุกข์ยากลำบากมีอุปสรรคปัญหาในชีวิตมี มรสุมนะครับ มากมายในชีวิต มีความสับสนวุ่นวายในชีวิตนะครับ เพราะฉะนั้น เราจะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้า และวิธีการขอนั้นต้องขอด้วยความเชื่อ ต้องขอด้วย แรงจูงใจที่ถูกต้องนะครับเพราะฉะนั้น เมื่อเราเผชิญกับความทุกข์ยากลำบากเมื่อเรา ต้อง พบกับการถูกทดสอบทดลองในชีวิตเราต้องมีสติและเราต้องมีปัญญา และเราต้องอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้า ขอสติปัญญานั้น จากพระเจ้า เห็นไหมครับ โอเคและ ต่อมา เรื่องที่3นะครับก็คือให้พี่น้องที่ต่ำต้อยได้โอ้อวดการที่ พระเจ้าทรงเชิดชูเขาและคนมั่งมีก็จงโอ้อวดเมื่อตกต่ำเพราะว่าเขาจะต้องร่วงหลับไปดุจดอกหญ้าเพราะเมื่อตะวันขึ้นความร้อนอันแรงกล้า ก็กระทำให้หญ้านั้นเหี่ยวแห้งไป ดอกหญ้าก็ร่วงหล่นความงามของมันก็สูญสิ้นไปคนมั่งมีก็จะเสื่อมสูญไปกลางคันเช่นนั้น ท่านยากอบก็กำลังหนุนใจคนที่ เขาเรียกว่า น่าจะ เผชิญกับการถูกทดสอบทดลอง อย่างหนัก นะครับและน่าสมเพชเวทนาและน่าสงสารมากที่สุดก็คือคนร่ำรวยคนที่มั่งมีคนที่เคยสุขสบายนะครับ พอตกต่ำแล้วรู้สึกว่า มันรับไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องนี้นะครับ จึงทำให้เขาจะต้องคิดใหม่ ทำใหม่ ก็คือ ในการที่พี่น้องต่ำ ต้อยนะครับให้โอ้อวดการที่พระเจ้าทรงเชิดชูเขา คนที่เคยยากจนนะครับคนที่เป็นคนยากจน ไม่ว่าจะยากจนมาก่อนหรือว่าเพิ่งมายากจนก็จงรู้ว่าในพระเจ้ายังมีความหวังในพระเจ้ายังมีเกียรติพระเจ้ายังช่วยเราได้ และคนที่มั่งมี ก็ และคนมั่งมีก็จงโอ้อวดเมื่อตกต่ำลง ชีวิตของเราก็เหมือนกันนะครับมันไม่แน่ไม่นอนทุกครั้งที่จะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา นี่คือการทดสอบการทดลองที่เข้ามาถึงชีวิตของเรา พี่น้องครับเราสามารถที่จะคิดถึงชีวิตของโยบใช่ไหมครับเวลาโยบร่ำรวยโยบก็รับใช้ สัตย์ซื่อยำเกรงพระเจ้า เวลาโยบไม่มีทรัพย์สมบัติแล้วแม้กระทั่งตัวเองเจ็บป่วยโยบก็ยังจงรักภักดีสัตย์ซื่อต่อพระเจ้า นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นเมื่อเราสังเกตได้เห็นแล้วนะครับว่ายากอบเป็นผู้เขียนไปถึงพี่น้องที่กำลังเผชิญกับ ความสงสัยนะครับในเรื่อง การทดลองเข้ามาในชีวิต นะครับเพราะฉะนั้นยากอบก็เลยสอนเขาให้รู้ว่าการทดลองนั้นดีอย่างไรและเมื่อถูกทดลองแล้วจะต้องขอสติปัญญาจากพระเจ้าและอธิษฐานวิงวอนต่อพระเจ้าด้วยความเชื่อไม่ใช่สงสัยไม่ใช่เป็นคนสองใจโลเลนะครับ และ หนุนใจเขาว่าเมื่อเกิดการทดลองเป็นธรรมดาที่เราจะต้องสูญเสีย แต่พระเจ้าจะให้เราได้ แต่พระเจ้าจะเลี้ยงดูเราได้เพราะฉะนั้นทรัพย์สมบัติเป็นเหมือนหญ้า ทรัพย์สมบัติมันไม่จีรังยั่งยืนอย่าไปยึดติดกับมันนะครับนี่คือสิ่งที่ผู้เขียนยากอบต้องการที่จะหนุนจิตชูใจให้เราได้เห็นพี่น้องครับ พอพานตัวแรกคือพระคัมภีร์นะครับยากอบบทที่1ข้อ1ถึง11พอพานตัวที่2คือพิจารณาสังเกตใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไหร่อย่างไรทำไม นะครับเราเห็นละ นะครับ3พระพรที่นำมาประยุกต์ใช้ในเช้าวันนี้ พระพรที่เราเห็น เรานำมาประยุกต์ใช้เรื่องอะไรบ้าง 1จงเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีเหมือนท่านยากอบ ที่ ได้รับข่าวได้เห็นพี่น้องที่ประสบความทุกข์ยากลำบากเตือนสติให้สติให้กำลังใจ ให้ความสว่าง นะครับ นี่คือผู้รับใช้พระเจ้าที่ดีจะต้องเป็นอย่างนี้เมื่อเขาประสบความทุกข์ยากลำบากเมื่อเขาเจ็บป่วยเมื่อเขาตกระกำลำบากเมื่อเขาถูกกดขี่ข่มเหงเราต้องให้เขาคิดว่านั่นคือพระพร มองในแง่บวกมันทำให้เรานะครับเมื่อ เรา พบกับการทดลองแล้ว มันเป็นผลดียังไงหนึ่งทำให้เรา พระเจ้าทดสอบความเชื่อของเราเราผ่านความเชื่อแล้ว นะครับเชื่อจริงหรือเปล่า รักจริงหรือเปล่าสัตย์ซื่อจริงหรือเปล่า แล้วก็ เราก็จะเติบโตเข้มแข็งมีชีวิตที่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าได้เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเป็นผู้รับใช้ของพระเจ้าเราต้องเผชิญกับคนที่ต้อง สูญเสีย นะครับการถูกทดสอบทดลองข่มเหง ไม่ว่าจะเป็นจากญาติพี่น้องจากคนที่ไม่เชื่อจากคนที่ไม่ชอบนะครับ เราจะต้อง เป็นผู้ที่คอยหนุนใจเหมือนกับท่านยากอบนะครับ การประยุกต์ใช้ที่สองนะครับการ ที่เราจะต้อง เขาเรียกว่า เมื่อคนที่ถูกทดสอบทดลองนะครับ เราจะต้องนำมาประยุกต์ใช้ ก็คือเราต้องสอนเขาให้รู้จักอธิษฐาน อย่างถูกต้อง พี่น้องครับเราเป็นคนของพระเจ้าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าเราต้องอธิษฐานอย่างถูกต้อง และเมื่อเราประสบความทุกข์ยากลำบากต่างๆเราต้องอธิษฐานไม่ใช่เรายิ่งห่างจากพระเจ้ามันก็ยิ่งอ่อนแอนะครับ อย่างที่สาม เราต้องยอมรับสัจธรรมความจริงว่าการสูญเสียหรือสิ่งเหล่านี้นะครับมันเป็นเรื่อง ปกติ พระเจ้าจะอวยพระพรเราได้พระเจ้าจะเลี้ยงดูเราได้ เราต้องยอมรับสัจธรรมความจริงว่าวัตถุสิ่งของมันไม่แน่นอนมันไม่ยั่งยืน เพราะฉะนั้นเราจำเป็นจะต้อง ไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านี้ นะครับนี่คือพระพรที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในเช้าวันนี้ ก็คือจงเป็นเหมือนท่านยากอบที่คอยดูแลจิตวิญญาณของพี่น้องให้กำลังใจให้สติ นะครับกับพี่น้องและให้กำลังใจพี่น้องนะครับ แล้วก็ การประยุกต์ใช้ ในเช้าวันนี้ก็คือเมื่อเราผ่านการ เผชิญกับการทดสอบการทดลองเราก็ต้อง ถือว่ามองในแง่บวกเราต้องมองในแง่บวกและเป็นเรื่องน่ายินดีเป็นประโยชน์นะครับ การทดสอบทดลองเป็นปุ๋ยฝ่ายจิตวิญญาณของเรา นะครับและ ทำให้เรานั้นรู้ว่าสติปัญญานั้นสามารถช่วยเราแก้ไขการทดสอบทดลองต่างๆได้ และทำให้เรารู้ว่า เราต้องพึ่งพาพระเจ้าไม่ได้พึ่งพาทรัพย์สมบัติ พระเจ้าต้องเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราไม่ใช่ให้ทรัพย์สมบัติเป็นศูนย์กลางในชีวิตของเราเราจึงจะมีชีวิตที่ยั่งยืนเราจึงจะเติบโตเข้มแข็งได้พี่น้องครับนี่คือบทเรียนในเช้าวันนี้พระพรที่เรานำมาประยุกต์ใช้ในเช้าวันนี้นะครับส่วนพอพานตัวที่4ก็คือพึ่งพาอธิษฐานตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้า เห็นไหมครับ เราจะพึ่งพาอธิษฐานตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าเมื่อเราได้รับบทเรียนได้รับพระพรนะครับที่เราเห็นแล้วเราใคร่ครวญพระคำของพระเจ้าแล้ว ขอให้พระคำของพระเจ้าสำเร็จในชีวิตของเรานะครับวันนี้วิธีการอ่านพระคัมภีร์ตีความหมายพอพาน4ตัวนะครับพระคัมภีร์ที่เราเลือกมา1ตอน1เรื่อง1เรื่อง2พิจารณาสังเกตใครทำอะไรที่ไหนเมื่อไรอย่างไรทำไม คำที่สำคัญเรื่องที่สำคัญประเด็นที่สำคัญ นะครับการกระทำที่ดีกับการกระทำที่ไม่ดีนะครับพี่น้องก็สังเกตเบื้องต้นนะครับง่ายๆ3พระพรที่นำมาประยุกต์ใช้นะครับเราเห็นประโยชน์อะไรเราเห็นพระพรอะไรเราได้รับบทเรียนอะไรในเช้าวันนี้ นะครับตามที่พระเจ้านำเราอยู่ในบริบทที่เราอ่านนะครับแล้วก็4พึ่งพาอธิษฐานตอบสนองขอให้พระคำของพระเจ้าเป็นความจริงและสำเร็จในชีวิตของเราให้เรายอมจำนนถ่อมใจกับพระเจ้านะครับโอเคครับเราจะอธิษฐานพึ่งพาพระเจ้านะครับตอบสนองต่อพระคำของพระเจ้าด้วยกันนะครับพระเจ้าลูกสรรเสริญขอบคุณพระองค์สำหรับ บทเรียนในพระธรรมยากอบในเช้าวันนี้ ขอให้ข้าพระองค์เป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่มีสติมีปัญญาและ ให้กำลังใจหนุนใจ ชี้ทางดีบอกทางถูกให้กับพี่น้องคนอื่นๆที่กำลังเผชิญกับการทดสอบการทดลองและปัญหาในชีวิตที่ยังแก้ไม่ตกขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาให้ พี่น้องนั้น ที่จะ ตอบสนองต่อการทดสอบทดลองนั้นในแง่บวกเพื่อเขาจะได้เห็นความรักของพระเจ้าเพื่อเขาจะได้เห็นพระหัตถ์ของพระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรให้เขารู้ว่าการทดลองนั้นเป็นสิ่งที่ดีเพื่อที่จะช่วยเราชีวิตของเราเติบโตและเข้มแข็งเป็นพระพรได้ และเมื่อเรา ถูกทดลองเราต้องอธิษฐานและขอสติปัญญาจากพระเจ้าอย่างไร และให้รู้ว่าทรัพย์สมบัตินั้นมันไม่จีรังยั่งยืน พระเจ้าสามารถที่จะอวยพระพรเราได้เราไม่ยึดติดกับสิ่งเหล่านั้นเราไม่เศร้าโศกเสียใจกับสิ่งเหล่านั้น พระเจ้าพระบิดาที่รักในเช้าวันนี้ข้าพระองค์ขอ พึ่งพาพระองค์ เมื่อข้าพระองค์ทุกข์ยากและประสบกับความทุกข์ยากลำบากต่างๆ พระเจ้าจะอยู่กับข้าพระองค์เสมอ และช่วยข้าพระองค์ได้ และเป็นผลดีกับชีวิตจิตวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลาย และให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย ที่จะอธิษฐานด้วยความเชื่อ อธิษฐานด้วยใจถ่อม และอธิษฐานด้วยแรงจูงใจและท่าทีที่ถูกต้อง และวันนี้ข้าพระองค์ได้รู้ว่าการทดสอบการทดลองนั้นส่งผลดีต่อชีวิตของเราทุกด้าน ขอให้ข้าพระองค์ที่เผชิญกับความทุกข์ยากลำบาก หรือการทดสอบทดลองที่เข้ามาในชีวิต ที่ข้าพระองค์จะได้ปัญญาเลิศจากพระเจ้า และมีสติจากพระองค์ เหมือนโยบที่เขาได้สอบผ่านและถวายเกียรติแด่พระเจ้าฉันใด ก็ให้ข้าพระองค์ได้สอบผ่านและถวายเกียรติแด่พระเจ้าด้วยฉันนั้น ขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ ขอให้พี่น้องที่จะมีชีวิตจิตวิญญาณในการเจริญเติบโต เริ่มต้นในการศึกษาพระคำของพระเจ้าด้วยตัวเอง เพื่อเขาจะสามารถที่จะให้พระเจ้านำชีวิตของเขาด้วยตัวของเขาเอง เริ่มต้นโดยการศึกษาพระคำของพระเจ้า วันนี้ขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านด้วย ในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ บทเรียนเรื่องวิธีการศึกษาพระคัมภีร์นะครับ วันนี้เป็นตอนแรกนะครับ ในพระธรรมยากอบนะครับ เราจะใช้พระธรรมยากอบทั้งบทเลยนะครับ เพราะฉะนั้นขอพระเจ้าทรงโปรดอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ ที่จะมองเห็นพระพรบทเรียนทุกๆวันที่เราได้อ่านนะครับ เพื่อพี่น้องจะได้เจริญเติบโตและกินอาหารเองได้นะครับ พี่น้องก็จะได้เจริญเติบโตเป็นผู้ใหญ่นะครับ เพื่อพี่น้องจะได้ทิ้งขวดนมสักทีหนึ่งนะครับ อย่าเป็นเด็กทารกตลอดไป แต่จงเป็นผู้ใหญ่วันนี้นะครับ ขอพระเจ้าอวยพร สวัสดีครับ